สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการจำแนกสิ่งมีชีวิตค่ะ สิ่งมีชีวิตมีลักษณะอย่างไร ลักษณะของสิ่งมีชีวิตนะคะ สิ่งมีชีวิตสามารถเจริญเติบโต กินอาหารได้ มีการหายใจ มีการสืบพันธุ์ และมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ เมื่อนักเรียนได้เรียนแล้ว นักเรียนสามารถแสดงความเห็นจากข้อมูล และเปรียบเทียบลักษณะของสิ่งมีชีวิตได้ค่ะ เราจำแนกสิ่งมีชีวิตได้อย่างไร วันนี้เราจะมาจำแนกสิ่งมีชีวิตจากการสังเกตตัวอย่างของสิ่งมีชีวิต และอภิปรายลักษณะของสิ่งมีชีวิตในด้านการกินอาหาร การเคลื่อนไหว การหายใจ การเติบโต และการสืบพันธุ์นะคะ ก่อนที่เราจะไปจำแนกสิ่งมีชีวิต เรามาดูก่อนว่าสิ่งมีชีวิตมีการกินอาหารแบบใดบ้างนะคะ สิ่งมีชีวิตบางกลุ่มเขาสามารถสร้างอาหารเองได้ และบางกลุ่มเขาสร้างอาหารเองไม่ได้นะคะ การเคลื่อนไหวของสิ่งมีชีวิตนะคะ สิ่งมีชีวิตบางกลุ่มเขาสามารถเคลื่อนที่ได้ และบางกลุ่มเคลื่อนที่ไม่ได้นะคะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ วันนี้คุณครูนำตัวอย่างมา ก็จะมีคางคก มีคน มีปลา มีงู มีปู กุหลาบ ข้าวโพด ดาวเรือง ต้นข้าว และมะละกอนะคะ เรามาดูลักษณะของสิ่งมีชีวิตนะคะ สิ่งมีชีวิตคางคก ปลา คน งู นักเรียนสังเกตกลุ่มมีชีวิตของที่คุณครูนำมาตรงนี้นะคะ ถ้าเราแบ่งเป็นกลุ่มเราจะได้2กลุ่ม ก็คือกลุ่มคนและกลุ่มสัตว์ กลุ่มคนและสัตว์เป็นสิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารเองไม่ได้ แต่สามารถเคลื่อนที่ได้ มีการหายใจ มีการเจริญเติบโต และสืบพันธุ์ได้ค่ะ กุหลาบ ข้าวโพด ต้นข้าว มะละกอ ดาวเรือง สิ่งมีชีวิตอันนี้เป็นกลุ่มพืช พืชเป็นสิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารเองได้ แต่เคลื่อนที่ไม่ได้ มีการหายใจ มีการเจริญเติบโต และสืบพันธุ์ได้เช่นกันค่ะ สิ่งมีชีวิตทั้งหมดมีลักษณะใดบ้างที่เหมือนกัน ลักษณะที่เหมือนกันนะคะ เขามีการเจริญเติบโต มีการหายใจ และมีการสืบพันธุ์ สิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะต่างกัน การกินอาหารนะคะ การกินอาหารของสิ่งมีชีวิตบางกลุ่มเขาสามารถสร้างอาหารเองได้ และบางกลุ่มเขาสร้างอาหารเองไม่ได้ การเคลื่อนไหว สิ่งมีชีวิตบางกลุ่มสามารถเคลื่อนที่ได้ และบางกลุ่มเคลื่อนที่ไม่ได้นะคะ สรุปผลการทำกิจกรรมวันนี้นะคะ นักเรียนได้เรียนรู้ว่าสิ่งมีชีวิตเราสามารถแบ่งเป็นกลุ่ม กลุ่มคน กลุ่มพืช และกลุ่มสัตว์ คน พืช และสัตว์เป็นสิ่งมีชีวิต และสิ่งมีชีวิตมีลักษณะบางอย่างที่เหมือนกัน และมีลักษณะบางอย่างที่แตกต่างกัน ค่ะ วันนี้คุณครูหวังว่านักเรียนคงจะได้รับความรู้นะคะ สวัสดีค่ะ